สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณพัฒน์ทับแสงสี คุณครูประจำชั้น คุณครูกาญจนาเกษารัตน์ค่ะ เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/3 วันนี้พวกเราจะมาแสดงชื่อชุดการแสดงว่าชุด Number One ค่ะ ขอเชิญรับชมและขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ดูดวงดาวนะลูก พร้อมค่ะเชิญค่ะ
สาวหญิงลีมาถึงแล้วบ่มีแนวฝากตอนพี มีแต่ใจดวงนี้มาฝากตอนบ่าวพี่ชายนะจ๊ะนะจ๊ะ
เห็นเธอแล้วบอกรักเธอเลยได้ไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ก็ใจของฉันมันฟ้องบอกฉันว่าเธอน่ะใช่
ไม่ได้มาโกหกลวงหลอกพูดผิดสักนิดเลยเธอ ก็ใจมันแล้วใจรักรุมเราว่าเธอน่ะใช่
พอที่ว่ายังไม่มีใครก็ใจมันลอยลอยตามเธอไปคิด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 ก็ตัวเราเองจะทำยังไง
เธอมาทำให้ใจละเมอเธอตัวเองเวลาเจอเธอพยายามไม่มองไม่เจอแต่รู้
จะเราคงไม่ห้ามใจ เธอกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby
ใจไปเลยคนนี้ number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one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 
เธอคือ number one.
ขอใจเธอมาแลกเบอร์โทรได้ไหม โอ้ แค่อยากจะโทรบอกเธอและย้ำว่าเธอน่ะใช่
แค่อยากจะโทรบอกเธอบอกรักฝันดีที่ไหน เอ๊ะเอ๊ะ เธอไม่รบกวนนะบอกรักทุกวันยังได้
พอดีว่ายังไม่มีใครก็ใจมันลอยลอยฟ้าเธอไปคิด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 ว่าตัวเราเองจะทำยังไง
เธอได้ทำให้ใจละเมอเสียตัวเองเวลาเจอเธอพยายามมันมองไปเจอแต่รู้จังรู้ว่าคงไม่ห้ามใจ มองเธอกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby เอาใจไปเลยคนดี number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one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 
มองเธอกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby Oh I love you เธอกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby เอาใจไปเลยคนนี้ number one number one number one เธอคือ number one number one number one เธอคือ number one number one number one เธอคือ number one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 
จบลงแล้วค่ะ number one นะผสมผสานระหว่างไทยกับอีสาน ภาคกลางภาคอีสานไทยเทศผสมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ